สิบ สุดยอดอาหารที่ควรทานทุกวัน ไม่ว่าใครๆ ก็ล้วนแล้วอยากจะมีสุขภาพที่ดีไม่ต่างกัน ดังนั้น การดูแลตัวเองดวยกสารออกกำลังกาย และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่หลายๆคนเลือกใช้ และที่สำคัญ มันให้ผลลัพธ์ที่ดีซะด้วยสิ โดยเฉพาะเรื่องการรับประทานอาหาร ที่ทำให้สุขภาพดีจากภายใน ยิ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ทุกวันเลยละ แต่รู้ไหมคะว่า นอกจากการรับประทานอาหารครบ ห้าหมู่แล้ว หากคุณได้รับประทาน สุดยอดอาหาร ในทุกๆวันแล้ว ยิ่งทำให้คุณมีสุขภาพดีมากขึ้นไปอีก เอ ว่าแต่สุดยอดอาหารที่ว่านี้ คืออะไร มาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง เบอร์รี่ แม้ว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จะเคยเป็นผลไม้ที่หาทานได้ยากในบ้านเรา แต่ในสมัยนี้เห็นจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วล่ะค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีขายกันเกลื่อนตามห้างสรรพสินค้า และท้องตลาดบางแห่งด้วยนะคะ คุณคุณรู้ไหมคะว่า ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั้น ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารได้มากเลยทีเดียว แถมยังมีแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยให้ผิวอ่อนเยาว์ และที่สำคัญยังมีวิตามินซี ที่ช่วยในเรื่องผิวพรรณและหวัดอีกด้วย ข้อสอง ไข่ไก่ ไข่ไก่ เป็นสุดยอดอาหารที่หาง่ายมากๆ แถมยังราคาถูกอีกนะ คุณคุณรู้ไหมว่า ไข่ไก่นั้นเป็นแหล่งของโปรตีนคุณภาพสูง ที่ทำให้คุณได้พลังงาน แต่ไม่อ้วน แถมยังมีประโยชน์ในการบำรุงสายตา อ้อ แถมยังมีลูทีน ที่จะป้องกันผิวคุณ จากการทำลายของแสงแดดอีกด้วย ข้อสาม ถั่ว ถั่ว เป็นแหล่งของเหล็ก ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยในการส่งผ่านออกซิเจน จากปอดไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย โดยในถั่วหนึ่งถ้วย จะให้ธาตุเหล็กประมาณ สิบหก มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่สูงเลยทีเดียว นอกจากนี้ ถั่วยังมีไฟเบอร์ ช่วยให้ร่างกายขับถ่ายได้ง่ายอีกด้วย ข้อสี่ อัลมอนด์ แมคคาเดเมียและมะม่วงหิมพานต์ เป็นอาหารที่อุดมไปด้วย สิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ จากการศึกษาของนักโภชนาการ พบว่าผู้ที่รับประทานเมล็ดพืชเหล่านี้ จะมีอายุยืนกว่าผู้ที่ไม่ได้ทานถึง สอง ปีครึ่งเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีโอเมก้าสาม เอ แอน เอ ที่จะส่งผลให้อารมณ์ดีขึ้น ที่สำคัญยังช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีด้วย ข้อ ห้า ส้ม เป็นแหล่งวิตามินซีคุณภาพ ที่มีประโยชน์ต่อการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว และช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค รวมทั้งยังมีไฟเบอร์สูง เป็นแหล่งของแอนตี้ออกซิแดนต์ที่จะช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากการถูกทำลาย และเสริมสร้างคอลลาเจนในผิว เรียกว่าคุณประโยชน์ครบครันเลยทีเดียว ข้อ หก มันเทศ อาหารที่หาได้ง่าย แถมยังให้ประโยชน์มากมายกับสุขภาพอีก มันเทศเป็นแหล่งเบต้าแคโรทีนชั้นดี ที่ช่วยในการบำรุงสายตา เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และที่หลายๆคนคิดไม่ถึง คือ มันเทศมีสารต้านมะเร็งสูงอีกด้วย ข้อ เจ็ด บรอกโคลี เป็นแหล่งของวิตามินซี เอ และ เค เป็นผักที่มีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยบำรุงสายตา และมีสารไอโซทิโอไซยาเนต ที่ช่วยต่อต้านมะเร็งปอด รวมถึงมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ นอกจากนี้ วิตามินเค ยังเป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกด้วย ข้อ แปด ชา แม้ว่า ชา จะเป็นหนึ่งในเครื่องดื่ม ที่ไม่ได้ให้ผลดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ แต่รู้ไหมว่า การดื่มชาในปริมาณที่พอเหมาะ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ มะเร็ง และทำให้สุขภาพฟันและกระดูกแข็งแรงขึ้น เพราะในชานั้นมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่เรียกว่า ฟลาโวนอยด์ ที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพ ข้อ เก้า คะน้า มีสารเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด รวมถึงวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ สร้างภูมิต้านทานโรคที่ดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมเสริมสร้างการทำงานของกระดูก ข้อ สิบ โยเกิร์ต อาหารสุขภาพที่หลายๆคน มักจะซื้อไว้ติดบ้าน เอาไว้ทานยามหิว และนั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะ เพราะในโยเกิร์ตนั้นมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี วิตามิน บี สิบสอง และโปรตีน ดังนั้น ถ้าคุณทานโยเกิร์ตให้ได้วันละหนึ่งถ้วย จะทำให้สุขภาพคุณดี อย่าบอกใครเลยละ ที่มา จากเพจ นานาสาระเพื่อสุขภาพ